นั่งรถไฟครั้งแรกก็จะงงๆ แต่ว่าได้บรรยากาศที่แปลกตา ธรรมชาติสองข้างทาง วิถีชีวิตชาวบ้านที่รถไฟวิ่งผ่าน วิวก็สวย เป็นความรู้สึกที่แตกต่างที่คุ้มค่าจริงๆเลยค่ะ
วันนี้ทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟลงเรือไปตลาดร่มหุบ แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางดูซิว่าเราจะทุลักทุเลหรือจะ smooth ยังไง ลองดูกันสักวันนะเพื่อนๆ ไปให้กำลังใจกันนะคะไป เดี๋ยววันนี้เราจะไปมหาชัยกันนะคะ แต่เราจะนั่งรถไฟเริ่มต้นที่สถานีวงเวียนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันเลยนะคะเจ็ดโมงเอ่อสองคนรถธรรมดาค่ะ เท่าไหร่คะ สองคนยี่สิบใช่ไหมคะ ได้ตั๋วมาแล้ว ไปไปกัน รถออกเจ็ดโมง นี่เราจะไปนี่นะ เราจะไปที่มหาชัย โดยนั่งรถไฟสายโรงเรียนใหญ่ มหาชัยนะคะเพื่อนๆไปไปกัน เขามีเวลาบอกด้วยนะเนี่ย ว่ารถไฟมากี่โมงออกกี่โมง แต่วันนี้เรามาเช้าเลยนะคะ เราจะออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ไปมหาชัยเที่ยวเจ็ดโมงค่ะ
Train is the ordinary train number four three two zero from Mahachai to Wongwian Yai. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number one. Thank you.
ห้ามชะโงกใช่ไหม ขอบคุณค่ะ เขาบอกห้ามห้ามชะโงกหัวออกหน้าต่างใบไม้มันเยอะ ไปค่ะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆไปนั่งรถไฟเที่ยวไปมหาชัยนะคะ ครั้งแรกเลย แล้ว นั่งตัวรีบเลย เออต้นต้นไม้เยอะจริงๆด้วยข้างทาง เนี่ยลงนะ ตอนนี้เราถึงที่สถานีรถไฟมหาชัยแล้วนะคะ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสถานีแม่กลองใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างกันนะคะเพื่อนๆ สำรวจความเรียบร้อยก่อน ว้าว โอ้ยเห็นหลังคาติดติดกับตู้รถไฟเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ยนี่ของขายเยอะเลย โอ้มีของขายข้างทางรถไฟ อันนี้คือตลาด ว้าว นี่คือสถานีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงกันแล้วค่ะ อันนี้คือสถานีมหาชัยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตลาดมหาชัยนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ จะเดินออกมาทางตลาดกัน
ออกมาปุ๊บเจอแผงขายปลา หิวข้าวทันทีเลยค่ะ
นะเราลงจากสถานีรถไฟแล้วใช่ปะเดี๋ยวเราก็เดินผ่านตลาดมหาชัย ที่นี่ขายปลาสลิดแล้วก็อาหารแห้งเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือนะคะ เพื่อที่จะไปลงเรือ จะข้ามไปท่าฉลอมนะคะเพื่อนๆท่าเรือที่เราจะไปลงเรือ ไปท่าฉลอมนะคะ กิโลศูนย์มหาชัยค่ะ ร้านรับลมคาเฟ่
บริเวณตรงนี้เขาปรับปรุงใหม่หมดแล้วนะคะ มีร้านกาแฟเพิ่มขึ้นมา หรือถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาก็จะมาทานกาแฟ ทานอาหาร มาถ่ายรูปเช็คอิน ระหว่างที่เราจะไปลงเรือข้ามฟากไปท่าฉลอมก็ได้นะคะ
ท่าฉลอมนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าค่าเรือกี่บาท สองคนกี่บาทคะ สองคนนะ สองคน คนละสามบาท ไป เห็นตั๋วไหม ตั๋วเขาน่ารักนะ มินิ มินิตั๋ว อ่า ฮะ อ๋อ อันนี้เรากำลังจะไปลงเรือนะคะเพื่อนๆ ไปลงเรือเพื่อที่จะข้ามไปท่าฉลอมฝั่งนู้นนะคะ นู่นฝั่งนู้นเลยไป ให้เขาขึ้นเรือหมดก่อนเนาะ คนเดินก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งทางเล็กๆ ตรงนั้นคือมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะมอเตอร์ไซค์ลงได้ด้วย อันนี้เสียมอเตอร์ไซค์กี่บาทคะ หกบาทนะ หกบาท อ๋อ รวมคนรวมมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ใช่ ค่ารถมอเตอร์ไซค์กับคนหกบาทนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเป็นเราแบบนี้คนละสามบาท หาที่นั่งหัวเรือดีกว่า นั่งใกล้ๆกับตัน ลมเย็น เพื่อที่เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ เนี่ยจากจากฝั่งแม่กลองไปท่าฉลอม ท่าฉลอมกับมหาชัย จะคิดทำไมว่าใคร เชื่อมความรักไว้ดีกว่า เนี่ยได้แค่นี้แหละ
การที่เรือจะเข้าเทียบท่านี่ก็เป็นบรรยากาศน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ กัปตันที่มาเนี่ยเขาก็จะชะลอก่อน รอให้เรืออีกลำนึงออกไปก่อน แล้วก็เขาก็จะค่อยๆตีโค้งเบาๆ แล้วก็เข้าเทียบท่านะคะ ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
ตอนนี้พอพอเรือเทียบท่าแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมอเตอร์ไซค์ก็จะทยอยลงไปก่อนนะคะ เราก็ลงทีหลังมอเตอร์ไซค์ก็ได้ค่ะเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่คือการบรรยากาศขึ้นลงท่าเทียบเรือมหาชัยท่าฉลอมนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นท่าเรือกัน จะเดินขึ้นแล้วนะคะเราถึงท่าเรือท่าฉลอมแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดินขึ้นมาอย่างปลอดภัยนะคะไปเที่ยวเที่ยวชุมชนยนต์วิถีนะคะชุมชนต้นแบบที่ท่าฉลอมค่ะไปเราไปกันเลย
นี่คือเป้าหมายของวันนี้ที่เราบอกว่าจะเที่ยวท่าฉลอมให้ครบค่ะ
นี่คือระหว่างทางที่เราเดินเพื่อที่จะออกไปตรงท่าฉลอมนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าท่าเรือของเทศบาลนะคะเพื่อนๆก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ
เดินออกมาก็หิวเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรอร่อยๆลองท้องกันก่อน ไม่งั้นหมดแรงแน่นอนค่ะ
ทานที่นี่ไม่ได้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวเรามาทานผัดไทยแดงที่ท่าฉลอมเจ้าอร่อยค่ะ เดี๋ยวชิมก่อน อืม อร่อยไม่ต้องปรุง แต่ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวอ่ะ ก็บีบมะนาวนิดนึงได้นะคะเพื่อนๆ ผัดไทยที่นี่จะออกรสชาติหวานแบบไทยๆอะค่ะ อร่อย อร่อยมากๆเลย มาที่นี่ไม่เคยพลาดเลยนะคะ ถ้าร้านไม่ปิดนะ อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สถานีรถไฟบ้านแหลมนะคะ แต่ระหว่างทางเพื่อนๆดูนะว่ามีฝาท่ออยู่เขาจะเป็นภาพกราฟฟิตี้ค่ะ
ถนนนี้ทั้งถนนนะคะเพื่อนๆเขาก็จะทำอุตสาหกรรมเรือประมงก็จะมีพวกอาหารทะเลตากแห้ง เขาจะตากกันตรงใกล้ๆท่าน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็มีร้านเอามาวางจำหน่ายเงี้ยเรียงรายกัน ทั้งถนนเลยนะคะ
เห็นบรรยากาศเงียบๆแบบนี้แต่มองเข้าไปภายในร้าน เห็นเขาแพ็คของกันวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ สงสัยขายออนไลน์กันนะคะ เดินมาอีกสักนิดนึงเราก็จะเข้าไปตรงสถานีรถไฟนะคะ โดยผ่านวัดนี้ค่ะ พอผ่านเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศที่แปลกตาจากเมื่อก่อนเคยรกร้าง ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงทำพื้นที่เป็นที่ตั้งโชว์หัวรถจักรนะคะ มีภาพกราฟฟิตี้สวยๆ แล้วก็เขาจะเอาหัวรถจักร มาตั้งโชว์นะคะ เราสามารถถ่ายรูปได้ เดี๋ยวก็คงดูการเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้าอีกนะคะ
เดี๋ยวรถไฟขบวนนี้ก็จะ กลับไปทางตลาดร่มหุบเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเราเรามาขึ้นรถไฟเลยแบบขำมากเลยอ่ะ รถไฟขบวนนี้นะเราจะกำลังจะถ่ายรูปเล่นที่สถานีรถไฟบ้านแหลมแล้วเราก็จะมาเช็คเวลากันเนาะ ปรากฏว่า เราขึ้นมาเขาบอกว่าไปตลาดร่มหุบอ่ะเราก็ไปตลาดร่มหุบก็ได้ โดยที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าค่าตั๋วรถไฟกี่บาทมีกี่เที่ยวออกกี่โมง
บรรยากาศสองข้างทางก็จะเห็นอะไรที่แปลกตาดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะมีกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่เป็นคณะทัวร์ของชาวต่างชาติก็จะมาขึ้นตรงสถานีกาหลงนะคะ แล้วก็จะมีนาเกลือแบบนี้ แต่ว่าเราถ่ายรูปได้นิดเดียวเอง ตอนแรกเราไม่กล้า ไม่กล้าชะโงกไปที่กระจกอะค่ะ บรรยากาศเมื่อถึงใกล้สถานี รถไฟก็จะชะลอลงแบบขับเนิบๆ เนิบๆนะคะ บรรยากาศสองข้างทางน่ารักมากเลยตื่นเต้น ประหนึ่งว่าเรานี่เป็นซุปตาเลยนะคะ ที่เห็นนี่คือบรรยากาศวันธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นเวลาปกติอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์วันหยุดติดต่อกันหลายๆวันหรือวันเทศกาลอะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ย ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะคะ ว่าคนจะเยอะขนาดไหน ถ้าใครเคยมานี่ก็คงจะนึกภาพออกนะคะ
ที่สถานีแม่กลองที่นี่สถานีแม่กลองขอท่านผู้โดยสารโปรดจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
กว่าที่เราจะแทรกตัวออกมาจากฝูงชนได้ก็เล่นเอามึนเหมือนกันนะคะ ตื่นเต้นมากเลย ออกมาได้เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บภาพที่ป้ายด้านหน้าเป็นหลักฐานนิดนึงว่าเรามาแล้วจริงๆ แล้วต่อกันที่เราจะไปที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะ หรือที่เรียกว่าวัดบ้านแหลม ซึ่งว่าวัดนี้เป็นวัดที่สำคัญที่สุดเลยของจังหวัดสมุทรสงคราม และมีพระที่สำคัญประดิษฐานอยู่ในวัดนี้ก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะคะ เดิมวัดนี้เป็นวัดโบราณ ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สร้าง ตอนแรกชื่อว่าวัดศรีจำปา มีอายุกว่า ห้าร้อย ปี ต่อมาชื่อว่าวัดบ้านแหลม เพราะว่ามีชาวบ้านแหลมที่อพยพหนีภัยสงคราม เข้ามาอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้ช่วยกันบูรณะวัดนะคะ และต่อมาเมื่อปี สองสี่เก้าแปด ได้รับพระราชทานชื่อว่าวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ภายในพระอุโบสถจะประดิษฐานหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาท เป็นศิลปะอยุธยาและสุโขทัยตอนปลาย จะมีพุทธลักษณะที่สวยงามมากๆเลย ความสูงขององค์ท่านจากปลายนิ้วพระบาทถึงยอดพระเกศามาลานะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ประมาณขนาดเท่าคนธรรมดานี่นะคะ แล้วกรมศิลป์เนี่ยได้จดทะเบียนไว้เป็นโบราณวัตถุแห่งชาติ รวมถึงพระอุโบสถด้วยนะคะ ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญแห่งชาติเช่นกันค่ะ ประชาชนทั่วไป นิยมมากราบขอพรกับท่านในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตาค้าขาย แล้วก็ถ้าขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมปิดทองที่องค์ท่านด้วยนะคะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ บาทที่องค์หลวงพ่ออุ้มอยู่ ปัจจุบันเป็นบาทแก้วสีน้ำเงิน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดชได้เป็นผู้ถวาย เนื่องจากว่าบาทเดิมของท่านได้จมหายในน้ำ ก่อนที่ชาวประมงจะเจอองค์ท่านจากทะเลปากอ่าวแม่กลองค่ะ ที่แปลกตาอีกอย่างหนึ่งคือ ภายในพระอุโบสถนี้จะไม่มีจิตรกรรมฝาผนังค่ะ ได้เวลาเดินตลาดร่มหุบกันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอันซีนอีกที่หนึ่งของประเทศไทยได้เลยนะ ตลาดนี้เริ่มมีมาตั้งแต่ปี สองห้าสองเจ็ด นะคะ ระยะทางไม่ไกลหรอก แล้วก็มีชื่อเรียกหลายชื่อด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นร่มหุบรถไฟแม่กลองหรือตลาดเสี่ยงตาย เหตุผลที่ชาวบ้านเรียกตลาดเสี่ยงตาย เพราะว่าบริเวณตลาดนี้วางขายของชิดติดกับทางรถไฟเลย แล้วก็มีรถไฟวิ่งผ่านกลางตลอด ของตลาดเลยนะคะ แต่ว่า รถไฟวิ่งไม่เร็วนะ ชาวบ้านเขาจะรู้กัน รถไฟมาก็จะเก็บของ พอรถไฟผ่านไปปุ๊บก็จะ กางของขายเหมือนปกติ รถไฟก็วิ่งไม่เร็วนะคะ ช่วงตรงนี้
ขบวนรถด้วยค่ะขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานี Please be careful about the danger of the train. Please be careful about the danger of the train.
รถไฟขบวนสุดท้ายของวันนะคะ ที่เราจะออกจากสถานีแม่กลองเพื่อที่จะไปสถานีบ้านแหลม
ที่นี่สถานีแม่กลอง ที่นี่สถานีแม่กลอง ก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำรถครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
รถไฟสายนี้เป็นรถไฟท่องเที่ยวนะคะ เมื่อรถไฟเทียบที่ชานชาลาสถานีก็จะมีเจ้าพนักงานนี่มาปัดกวาดเช็ดถูให้งามตา แล้วก็จะมีผู้โดยสารขึ้นไปนั่งรอ แล้ววิวสองข้างทางตอนที่เรากลับนะคะ เราถ่ายได้เต็มที่เลย เพราะเรารู้แล้วว่าจังหวะไหนจะถ่ายยังไง ไม่เหมือนกับเที่ยวมาเรายังงงๆอยู่ แต่ว่าเที่ยวนี้เราก็สามารถที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ระหว่างการเดินทางเราก็จะพบเห็นอะไรใหม่ๆแปลกตาเหมือนท่องโลกกว้างให้ความรู้สึกที่แตกต่าง ธรรมชาติสองข้างทางสวยงามวิถีชีวิตของชาวบ้านที่รถไฟวิ่งผ่าน ตัวเราอาจจะมีเพลียมีเหนื่อยบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่ว่าระหว่างทางนี่คุ้มค่าที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ไม่เสียใจเลยนะคะ ที่เราโดดขึ้นรถไฟโดยไม่ทันตั้งตัว ตารางเวลาเดินรถของสถานีบ้านแหลมจะมีสี่ขบวนต่อวันนะคะ ได้เวลาที่เราจะต้อง รอเรือข้ามไปมหาชัยนะคะ ระหว่างที่ยืนรอเรืออยู่ก็เราก็จะเห็น กลุ่มนกบินมา ตอนแรกเราก็ว่านกอะไร อ๋อ เป็นนกนางนวล ทำไมเขาถึงยังไม่ยอมกลับประเทศเขานะ บรรยากาศตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนี่เป็นบรรยากาศที่สวยงามแปลกตาแสงสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ ลองมานั่งรถไฟเที่ยวดูนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Aomy วาไรตี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้พาไปดูอะไรที่ใหม่ๆ วาไรตี้เพิ่มขึ้นมากเลยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เราจะเดินกลับไปขึ้นรถไฟที่สถานีมหาชัยนะคะ เป็นขบวนสุดท้ายค่ะ
ดูซิเขาขายอะไรเนี่ย อืม ชาทูมัน โอ้นี่นี่ปลาอาหารแห้งเยอะแยะเลยเนาะ สถานีมหาชัยได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ เที่ยวมอมแมมมาทั้งวันเลย